การแข่งขัน ยู สิบห้า ในจัม อารีนาปี สองพันยี่สิบห้า วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอ สาธิตมชชุดสีดำพบกับปริ้น โรยัลในชุดสีขาวน้ำเงิน สามคูณสาม มีเวลา สิบ นาที
我终于知道那个
<laughs>
多少。
ฮัลโหลครับ ครับ ครับครับ ครับผมครับ การแข่งขัน ยู สิบห้า ระหว่างสาธิตมชชุดดำพบกับปรินรอยัล เหลือเวลาอีก สามสิบสอง วิ สาธิตมชนำอยู่ สี่ แต้มปรินตามที่ สาม แต้ม ใน ยู สิบห้า จัมอารีนาปี สองพันยี่สิบห้า วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
บอร์ดบีคู่ต่อไปครับบอร์ดบีคู่ต่อไป สุวรรณบุญเอเจอกับจัมเอ็กเดอะรีบาวครับ สุวรรณบุญเอ จัมเอ็กเดอะรีบาวนักกีฬา standby บอร์ดบีด้วยนะครับ
สาธิตมชแพ้ให้กับปรินรอยัล สี่ต่อหกครับแพ้ลูกยิง นอกกรอบ ลูกสองแต้มมา ลูกสองแต้มเนี่ยเป็นลูกปาฏิหาริย์ ยิงแม่น ก็จะชนะแบบนี้แหละครับ เสียดายมาก หลายทีมชนะกันก็เพราะลูกยิงสามแต้มเนี่ยครับ เสียดายที่ ไม่แม่น ครับสาธิตมช ยู สิบห้า แพ้ ปรินโรยัลไปที่ สี่ต่อหกครับ